สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอเรือใบอีกครั้งนะครับ สวัสดีผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นที่อยากจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับลิโอเนลเมสซี่นะครับ ที่ว่าจะมาเข้าร่วมทีมเราในเดือนมกราคมนี้ครับ ว่าจะมีความเป็นไปได้สูงหรือเปล่านะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ต้องรอดูกันครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ในจุดนี้ครับในข้อนี้ครับ มาเริ่มกันที่ สรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีก week ที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับ เอา week ที่ผ่านมานี่เลยนะครับ week ที่ห้านี่เริ่มเลยครับ คู่แรกนี่เอเวอร์ตันครับเสมอกับลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองครับ คู่ที่สองนี่เชลซีครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปสามประตูต่อสามครับเชลซีเปิดบ้านนะครับ คู่ที่สามนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สี่นี่นิวคาสเซิลครับเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ คู่ที่ห้าครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอกับฟูลแลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเชฟฟิลด์เป็นเจ้าบ้านนะครับ คู่ที่หกนี่คริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับ คู่ที่เจ็ดนี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสามครับสเปอร์เล่นในบ้านนะครับนั่นนี้ แล้วก็ คู่ที่แปดนะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็คู่ที่เก้าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ เสมอกับเบิร์นลี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในเกมเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็คู่สุดท้ายของ week ที่ห้าครับเป็นทางลีดยูไนเต็ดครับเปิดสนามแพ้ให้กับเปิดบ้านนะครับแพ้กับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้นี่โอ้ผมเมื่อคืนผมนอนดูว่าคู่นี้เล่นกันมันมากครับ โอ้เป็นการวัดกึ่งกันระหว่างกุนซือทั้งสองคนแล้วมาเซโลเบียนซ่ากับนูโน่เอสบิริโตซานโตนะครับคือแบบเก่งทั้งคู่ผมยอมรับครับ ครึ่งแรกนี่คือลีดยูไนเต็ดนี่พับสนามบุกเลยครับครึ่งแรกนะครับ แต่ครึ่งหลังนี่ทาง นูโน่เอสบิริโตซานโตนะครับแก้เกมมาดีแล้วครับแก้เกมแล้วก็สามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้ครับแล้วก็เก็บสามแต้มสำคัญด้วยครับ การที่จะไปชนะลีดยูไนเต็ดในบ้านนี่คือเป็นเรื่องยากครับสำหรับผมผมคิดนะครับในฤดูกาลนี้ มุมมองของผมนี่เกมเมื่อคืนนี่ลีดยูไนเต็ดเล่นดีกว่ามากครับเล่นดีกว่าเยอะด้วยครับครองบอลนี่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสโอกาสจบสกอร์ก็ดีกว่าครับคือแบบ เล่นดีครับแต่ว่ามันเป็นดวงเป็นโชคด้วยครับของวงการฟุตบอลมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นดวงครับ มันเป็นดวงของทีมด้วยครับ มาดูที่ตารางคะแนนเลยครับตารางคะแนนตอนนี้นี่อันดับหนึ่งนี่เป็นเอเวอร์ตันนะครับ แข่งห้านัดครับชนะสี่นัดครับเสมอหนึ่งมีสิบสามคะแนนครับส่วนอันดับสองครับแอสตันวิลล่าครับแข่งสี่นัดครับชนะสี่นัดรวดครับมีสิบสองคะแนนครับอันดับสามนี่เป็นทางลิเวอร์พูลครับ แข่งห้านัดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีสิบแต้มเหมือนกันนะครับ อันดับสี่นี่เป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับ แข่งห้านัดครับชนะสามแพ้สองครับมีเก้าคะแนนครับ เช่นเดียวอันดับห้าครับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลนี่อยู่ในอันดับห้านะครับอาร์เซนอลนี่แข่งห้านัดชนะสามแพ้สองครับมีเก้าคะแนนเหมือนกันครับ อันดับหกนี่เป็นวูฟแฮมตันนะครับขยับอันดับขึ้นมาเลยนะครับเมื่อคืนนะครับจากการชนะลีดนะครับวูฟนี่แข่งไปห้านัดครับชนะสามแพ้สองครับมีเก้าคะแนนเหมือนกันครับ อันดับเจ็ดนี่เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแข่งห้านัดครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีอยู่แปดคะแนนนะครับอันดับแปดนี่เป็นเชลซีครับแข่งห้านัดครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีแปดคะแนนเช่นเดียวกันครับ อันดับเก้านี่เป็นเวสต์แฮมนะครับที่ฟอร์มสามนัดหลังนี่ดีมากครับเวสต์แฮมนี่ก็แข่งไปห้านัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมีเจ็ดคะแนนครับ อันดับ สิบนี่เป็นลีดยูไนเต็ดนะครับแข่งห้านัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมี เจ็ดคะแนนเช่นเดียวครับอันดับสิบเอ็ดนี่เป็นทีมเรานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แข่งไปสี่นัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีเจ็ดคะแนนครับ แต่เรานี่ที่เราอันดับ รองจากทางลีดและเวสต์แฮมนี่คือ ลูกตามประตูได้เสียนะครับเพราะว่าของเราตอนนี้ยัง ยังไม่มีบวกประตูนะครับยังเป็นศูนย์อยู่ครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับก็เอาเพียงอันดับ ที่สิบเอ็ดเนี่ยครับแล้วก็แถมให้กับแมนยูครับแมนยูตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบห้านะครับแมนยูครับ ก็คือเป็นการเปิดต้นฤดูกาลมาที่ไม่ดีครับสำหรับแมนยูครับในรอบหลายปีเลยครับ แมนยูนี่แข่งไปสี่นัดครับชนะสองแพ้สองครับมีหกคะแนนครับแต่ก็แมนยูยังแข่งน้อยกว่าทุกทีมอยู่หนึ่งนัดนะครับ แมนยูกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังแข่งน้อยกว่าอยู่นะครับเช่นเดียวแอสตันวิลล่าด้วยครับที่ว่ายังแข่งน้อยด้วยครับแข่งน้อยกว่าทีมอื่นนะครับ แล้วก็เบอร์ลี่ทีมนึงครับเป็นสี่ทีมที่ว่าแข่งอยู่สี่นัดอยู่นะครับ มาดูโปรแกรม week ถัดไปเลยนะครับ week ที่หกครับโปรแกรมในวันเสาร์หน้าเนี่ยครับ เริ่มต้นกันคู่แรกนะครับวันเสาร์หน้าเนี่ยครับจะเป็น แอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับโอ้คู่นี้ผมว่าน่ามันครับแอสตันวิลล่านี่ฟอร์มนี่โดดเด่นมากครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาชนะสี่นัดรวดครับแล้วก็ โอ้โหยิงเยอะมากครับแล้วก็ทีเด็ดนี่คือการไปยิงลิเวอร์พูลด้วยนะครับเจ็ดประตูต่อสองครับ คือแอสตันวิลล่านี่โอเคครับตอนนี้ฟอร์มนี่คือดีขึ้นมากครับ แต่ จะมาเจอลีดยูไนเต็ดครับจอม pressing อย่างมาเซโล บิเอลซ่าผมมองว่าแอสตันวิลล่า ผมมองว่าคู่นี้สูสีนะครับคู่แรกของ week ที่หกครับวันเสาร์เนี่ยครับแล้วก็คู่ที่สองนี่เป็น เวสต์แฮมครับเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับ คู่ที่สามนี่เป็นฟูลแลมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับคู่ที่สี่นี่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้บิ๊กแมตช์ครับคู่นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะแข่งกับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับ แล้วก็มาดูคืนวันอาทิตย์นะครับ คืนวันอาทิตย์นี่จะมีทางด้านลิเวอร์พูลครับแข่งในคู่ที่ห้าใน พรีเมียร์ลีกนะครับใน week ที่หกครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาบคู่ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ ต่อด้วยเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟตันวิลล่าครับ เอเวอร์ตันนี่ก็ เอฟตันวิลล่านี่ เอ้ยเอเวอร์ตันนะครับไม่ใช่เอฟตันเอฟตันวิลล่าเอเวอร์ตันก็ฟอร์มดีมากครับสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลมาครับ ดีครับก็โอเคครับยังไม่แพ้นะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับ วูฟแฮมตันนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับ แล้วก็มาที่ก็คือคืนวันอาทิตย์ครับแต่เป็นคู่ดึกนะครับจะเป็นทางอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ Monday Night นี่จะเป็นทางไบรตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับแล้วก็ คู่สุดท้ายนี่จะเป็นเบอร์ลี่ครับเปิดบ้านรับรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่นะครับก็นี่คือโปรแกรม ใน week ที่หกนะครับผมบอกให้แฟนๆครับเพราะว่า week ที่หกนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่จะไปเยือนเวสต์แฮมครับที่ว่าฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับ แต่ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่น่าจะผ่านไปได้ครับ ความคิดผมนะน่าจะผ่านเวสต์แฮมไปได้ครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับ นี่ผมความคิดส่วนตัวผมนะความคิดแฟนๆถ้าว่าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดกับผมได้นะครับ มาเริ่มต้นข่าวเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแสดงความอวยพรครับ อวยพรให้กับทางเวอร์จินฟานไดครับให้หายกลับมาเร็วๆนะครับให้ฟื้นฟูกลับมาช่วยทางสโมสรโดยเร็วนะครับเพราะเวอร์จินฟานไดนี่เมื่อวานนี้ได้ รับการผ่าตัดแล้วนะครับ ในนัดที่ว่าเจอเอเวอร์ตันนะครับที่ว่าโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับที่ว่าเข้าปะทะแบบหนักมากครับลูกนั้นนี่หนักจริงๆครับ คือถ้าผมมอง เป็นกลางนะ มันเป็นการหยุดเล่นไปแล้วก็จริงครับเป็นการล้ำหน้าครับแต่เป็นการเข้าบอลแบบนั้นนี่ผมว่านี่ ความคิดผมนี่มันเป็น มันกรรมการให้ใบแดงได้นะครับต่อให้เกมจะหยุดเล่นไปแล้วครับแต่การเข้าแบบเข้าแบบหนักมากครับคือ เข้าแบบนั้นนี่คือแบบเข้าแบบ น่าเกลียดนะครับพูดง่ายๆว่าเข้าน่าเกลียดครับก็ ขออวยพรให้กับเวอร์จินฟานไดกลับมาเร็วๆครับเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งของเราในปีนี้ครับ เราต้องการ ลิเวอร์พูลที่สมบูรณ์จริงๆครับที่จะมาแย่งแชมป์กับเรานะครับ เช่นเดียวกับอาเมริกลาบ็อกก็ ให้การอวยพรนะครับ นักเตะทุกคนนะครับของแมนซิตี้ครับก็ให้การอวยพรเวอร์จินฟานไดไปครับฟานไดแกก็ ดีใจครับที่ว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกทุกคนนี่คือ อวยพรให้กับเขาครับเขาจะกลับมาโดยเร็วครับเขาคิดแล้วเขามั่นใจว่าไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนนะเขาจะกลับมาให้ได้ครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเวอร์จินฟานไดมีโอกาสกลับมาได้นะครับเพราะว่า คนนี้นี่มนุษย์เหล็กครับแต่นัดนี้นี่เจอเข้าหนักขนาดนั้นนี่มนุษย์เหล็กก็ มันทานไม่ไหวแล้วครับ ก็ข่าวฟานไดจบไปแล้วนะครับมาข่าวต่อมาครับเป็นข่าวของอันเดเปโรอีกแล้วนะครับวันก่อนผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้า สองถึงสาม วันที่แล้วครับที่ว่าอันเดเปโรนี่ออกมายกย่องเป๊ปกาดิโอล่าครับ แต่ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับทางอันเดเปโรก็ยังออกมายกย่องเป๊ปกาดิโอล่าอีกนะครับว่าเขานี่ชอบ ดูสไตล์การเล่นของเป๊ปกาดิโอล่าครับในการทำทีมครับเขาชอบ เป๊ปกาดิโอล่าทุกทุกบททุกรายละเอียดของการทำทีมของเป๊ปกาดิโอล่าครับเขายอมรับครับว่าเป๊ปกาดิโอล่านี่ทำทีมในการโจมตีได้ยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็เป็น แนวคิดของเขาที่เขาจะ ทำตามเป๊ปกาดิโอล่าครับคือเขาต้องการเขาชอบ การทำทีมแบบการโจมตีครับโจมตีแบบต่อเนื่องครับก็คือแบบการ pressing การโจมตีที่เป๊ปทำให้ทุกคนเห็นอยู่ในณปัจจุบันนี้ครับก็คืออันเดปิโลนี่เขายกย่องเป๊ปกาดิโอล่าครับแล้วก็เขาต้องการที่จะทำทีมจูเวนตุสให้ออกในแนวแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับก็คือเป็นทีมที่บุกครับแล้วก็เน้นการโจมตีเป็นหลักครับคือ อันเดปิโลนี่ผมก็ยอมรับว่าเขาออกมาชมเป๊ปนี่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วครับสำหรับอันเดปิโลที่ออกมาชมเป๊ปกาดิโอล่าครับก็ขอบคุณอันเดปิโลด้วยครับ ตอนเป็นนักเล่นนี่ผมก็ชอบเขามากครับโอ้โหจอมบันฟรีคิกแล้วคนนี้ครับชอบครับสำหรับอันเดปิโลครับก็ ยอมรับครับ ว่าอันเดปิโลนี่เป็นกุนซือที่มีสปิริตมากครับ เป็นคนที่ว่า ยกย่องเป๊ปมากครับแล้วก็เขาบอกว่าเขานี่ติดตามดูเป๊ปกาดิโอล่ามาตลอดครับ ก่อนที่เขาจะมารับกุนซือนะครับรับตำแหน่งกุนซือให้กับจูเวนตุสนะครับเขานี่ตามดู การทำทีมของเป๊ปมาโดยตลอดครับเขาศึกษาดูจากเป๊ปมาโดยตลอดเลยครับแล้วก็เขายกย่องด้วยว่ากุนซือคนนี้คือกุนซือใน ที่เขาแบบ เขานี่ต้องแบบ ติดตามแล้วก็แบบต้องทำตามไม่ได้ครับต้องแบบทำตามเป๊ปไม่ได้ครับก็คือสุดยอดครับอันเดปิโลครับยอมรับครับ มาที่ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวลีโอเนลเมสซี่ครับข่าวนี้นี่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ คือ ลีโอเนลเมสซี่ครับก็คือเมื่อวันนี้ครับ เอ่อทาง แมนเชสเตอร์เอฟเอเวอริงนิวเนี่ยนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ออกมา พูดว่า ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะยื่นข้อเสนอสิบห้าล้านปอนด์นะครับในการยื่นซื้อลีโอเนลเมสซี่ในเดือนมกราคมนี้ครับในข้อนี้ครับ เอ่อ ข้อนี้นะครับ ทุกคนลองมองย้อนกลับไปดูในเรื่องต่างๆครับ เบอร์ราด้าได้กล่าวไว้ยังไงครับเบอร์ราด้าได้กล่าวว่าทีมเราครับพร้อมครับเรื่องการเงินครับไม่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยของลีโอเนลเมสซี่ไม่ว่าเรื่องค่าตัวของลีโอเนลเมสซี่นี่คือเราพร้อมมากครับแล้วก็ลองย้อนไปดูเอกสารที่ว่าเรายื่นขอซื้อตัวลีโอเนลเมสซี่ไปในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเป็นเงินสองร้อยล้านปอนด์ครับแล้วก็เป็นเอกสารที่ว่ายืนยันออกมาแล้วจริงๆนะครับเอกสารนั้นนะ ก็คือว่า ลองคิดตามดูครับว่าจะเป็นยังไงครับก็คือ ง่ายๆครับว่า ทาง ชิดมันซูครับหรือท่าน ประธานสโมสรนะครับคันดูอันมูบารักเนี่ยครับ เอ่อสองท่านนี้ครับเขาชอบสไตล์การทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ตั้งแต่มีกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมันชินี่หรือเปเยกินี่จนถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยครับ เอ่อท่านชีคมันซูครับ ท่านชอบ ทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอลามากที่สุดนะครับในสไตล์การทำทีมนะครับก็คือ การกล่าวของเบอร์นาด้าที่ออกมากล่าวในวันนั้นนะครับที่ว่ากล่าวว่าเรื่องเงินที่ว่าเรามีเงินที่ว่าจะสามารถนำเมสซี่เข้ามาสู่ทีมได้ครับในเดือนมกราคมเนี่ยครับ ในจุดนี้นะครับผมจะบอกแล้วนะครับก็นะครับว่า มันเป็นไปได้ครับเพราะว่า ทางสโมสรนี่ต้องการมอบของขวัญให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเพื่อเป็นปัจจัยให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาต่อสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ เพราะว่าทางสโมสรนี่ไม่คิดว่าเป๊ปทำทีมเสียหายหรือว่ายังไงเลยครับเพราะว่าก็ดูผลงานที่ว่าเป๊ปเข้ามาคุมทีมครับคุมทีมเป๊ปนี่เข้ามาคุมทีมนี่สี่ปีครับที่ผ่านมาไม่รวมฤดูกาลนี้นะครับถ้ารวมฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ห้านะครับสี่ปีที่เป๊ปเข้ามาคุมทีมที่นี่นะครับแล้วก็ดูครับว่าเป๊ปสามารถ นำถ้วยกับเราได้กี่ถ้วยครับลองนับกันดูครับว่าเป๊ป เป๊ปทำให้เราได้กับกี่ถ้วยครับแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆของเราทุกคน มา มากขนาดไหนครับ ในปีที่เราได้ ทริปเปิลแชมป์ครับสามแชมป์ครับก็คือพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพคาราบาวคัพนะครับแล้วก็มีคาร์ลิงคัพครับเขาไม่นับนะแต่ว่าเราก็นับของเราครับก็เป็นสีครับผมนับของผมนะ แต่ก็ในจุดนี้ก็คือ ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องการมอบของขวัญให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับแล้วก็ผมคิดว่าในดีลนี้ครับมันจะเป็นดีลที่การพัวพันกันระหว่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยนะครับแล้วก็พัวพันกันระหว่าง เอริกกาเซียนะครับ แล้วก็ในการรายงานออกมาว่าสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ผมว่าไม่ใช่ครับ สิบห้าล้านปอนด์นะ ในข้อนี้ครับทำไมเบอร์นาด้าถึงเบอร์นาด้าถึงบอกว่า เราพร้อมในเรื่องค่าตัวเบอร์นาด้าได้ออกมากล่าวก่อนหน้านี้แล้วนะครับในข้อนี้ครับ เบอร์นาด้านี่เขาต้องการที่จะ นำลีโอเนลเมสซี่มาในซัมเมอร์ในตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับในเดือนมกราคมนี้ครับเพื่อเป็นปัจจัยให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาต่อสัญญานะครับก็คือมันจะพัวพันกันหมดครับไม่ว่าจะเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาเอริกกาเซียครับหรือว่าทางบอร์ดบริหารต่างๆครับก็คือ ผมคิดว่าครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ น่าจะยื่นข้อเสนอไปไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านยูโรครับแล้วก็อาจจะบวก add-on ด้วยเอริกกาเซียนะครับในข้อนี้ครับ แล้วก็มีโอกาสสูงด้วยครับที่ทางบาร์เซโลนาจะปล่อยทางลีโอเนลเมสซี่ออกมาให้กับทีมเรานะครับ คอยดูครับว่าจริงไม่จริงครับในข้อนี้ครับผมติดตามข่าวมาจาก ผู้สื่อข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ได้รู้ข่าวมาจากข่าววงในครับว่าข่าวนี้เป็นยังไงครับเป็นข่าวจริงนะครับเป็นข่าวจริงครับผมขอยืนยันนะว่าเป็นข่าวจริงครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ต้องการนำลีโอเนลเมสซี่มาในเดือนมกราคมนี้จริงๆนะครับและก็เราลองย้อนไปดูในดีลของเอริกกาเซียว่าทำไมถึงปิดไม่ได้ครับเงินเพียงแค่สองล้านปอนด์นะในตลาดซัมเมอร์วันสุดท้ายครับบาร์เซโลนาครับที่ว่าจะ ไม่มีเงินจ่ายเราในเงิน ช่วง ช่วงต่างระหว่างทีมครับ สองล้านปอนด์ครับ ผมว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางบาร์เซโลนานี่เขาได้พูดคุยกันแล้วนะครับ บาร์เซโลนานี่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับก็คือเขาไม่ต้องการเสียลีโอเนลเมสซี่ไปฟรีๆอยู่แล้วครับผมคิดว่าเขาต้องการเงินก้อนหนึ่งครับเพราะว่าทางโรนัลด์คูมันนี่ตอนนี้เขาก็ล็อกสเปคไปที่ทางเมมฟิสเดอปายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยครับที่เขาจะนำมาร่วมทีมครับ แต่โรมันคูมันก็ได้รู้ครับได้รู้แล้วครับเขาก็น่าจะรู้ข่าววงในครับสำหรับโรนัลด์คูมันครับหลังจากเกมที่ว่า ทางบาร์เซโลนาครับแพ้กับเคตาเฟ่นะครับโรนัลด์คูมันก็ได้เข้าเข้าไปคุยกับทางลีโอเนลเมสซี่โดยเป็นการส่วนตัวครับเพื่อขอให้ทางลีโอเนลเมสซี่นี่ เล่นให้จบซัมเมอร์นี้นะครับช่วยทีมให้จบซัมเมอร์นี้ครับเพราะโรนัลด์คูมันนี่เขาก็เล็งเห็นแล้วนะครับว่า ลองดูครับว่าลีโอเนลเมสซี่นี่แกเล่นเต็มที่หรือเปล่ากับสโมสรในปีนี้ครับ ทุกคนลองมองไปดูครับลองดูการยิงของเมสซี่ครับแล้วก็ลองมองไปดูที่ว่าตอนพักเบรกทีมชาติครับเมสซี่เล่นกับทีมชาติยังไงครับแล้วก็เล่นกับบาร์เซโลนายังไงครับในตอนนี้นะครับ ทุกคนลองมองย้อนกลับไปดูนะครับ นี่คือคิดตามผมนะครับคิดตามไปเลยครับแล้วก็ มันจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวครับได้นกสองตัวเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในข้อนี้ครับ ประเด็นแรกก็คือทางเรานี่จะยิงซื้อทางลีโอเนลเมสซี่ครับเข้ามาในทีมครับเพื่อเป็นการสร้างแบรนด์นะ แบรนด์ของสโมสรครับเพราะว่าตอนนี้นี่ในณปัจจุบันนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ได้ก้าวไกลมาแล้วนะครับก้าวไกลมากครับที่ว่าเบอร์ราด้าเคยกล่าวไว้นะครับคำนั้นนะครับสังเกตด้วยครับคำนั้นครับเราก้าวไกลมาแล้วนะครับก้าวไกลมาตอนนี้นี่แบรนด์เราติดในอันดับห้าของสโมสรของโลกนะครับอันดับหนึ่งนี่เป็นทาง เรอัลมาดริดครับอันดับสองนี่เป็นบาร์เซโลนาครับอันดับสามนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับสี่นี่เป็นลิเวอร์พูลครับแล้วก็อันดับห้าเป็นของเราแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็ลองคิดดูครับว่าการได้ลีโอเนลเมสซี่มาครับ เราจะได้อะไรบ้างครับแม็กแน่นอนครับต่อสัญญาเราแน่นอนครับเรื่องที่สองนี่คือแบรนด์ของเราครับคือแบรนด์ของเรานี่จะเติบโตและก้าวไกลไปกว่านี้แน่นอนครับ ในข้อนี้ครับถ้าได้ลีโอเนลเมสซี่มานี่คือเสื้อครับสำคัญเลยครับเสื้อ การตลาดครับการขายเสื้อนี่คือว่า มันต้องแบบ โอ้โหยิ่งใหญ่มากครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างครับสปอนเซอร์หรือว่าทาง สปอนเซอร์ที่ต้องเข้ามามากมายแน่นอนครับ ในจุดนี้นะครับ เชื่อผมครับ มันจะเป็นการสร้างแบรนด์ของทีมด้วยครับ ในแมนเชสเตอร์ฟุตบอลกรุ๊ปเนี่ยครับ ก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ต้องการที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับ สร้างแบรนด์ที่ว่าผมกล่าวไว้ครับ สร้างแบรนด์ให้คือติดอันดับหนึ่งในสามของโลกครับ ก็คือนี่คือ คือ สิ่งที่ต้องการของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผมคิดว่ามกราคมนี้เราอาจจะได้รับข่าวดีนะครับ ผม ถ้าให้ฟันธงครับ ผมคิดว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ลีโอเนลเมสซี่จะมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ในเดือนมกราคมนี้ครับ เพราะว่าเป๊ปก็ได้กล่าวไว้เนิ่นๆแล้วนะครับ ว่าเขานี่ อยากเห็นกุนอาเกโร่เล่นกับลีโอเนลเมสซี่ครับ เราก็ลองไปคิดดูครับว่า ลองคิดตามมันดูครับว่าคำพูดของแต่ละคนที่ออกมาครับ เราไขข้อสงสัยได้เลยครับว่าเป็นยังไงครับ ในสำหรับดีนเมสซี่เนี่ยครับ ดีนเมสซี่นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ คอยดูครับว่ามกราคมนี้จะเป็นเรื่องจริงครับหรือเปล่าครับ แต่ทาง สิบห้า ล้านปอนด์นี่มันไม่ใช่แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะยื่น สิบห้า ล้านปอนด์นี่คือยากครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่รู้อยู่แล้วว่าทางบาร์เซโลนานี่ต้องเก็งกำไรอยู่แล้วว่าต้องการถึง เพราะว่าเขาประเมินราคานักเตะของเมสซี่นี่ทาง เขาประเมินราคาของเมสซี่ในตอนนี้ไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ ล้านยูโรครับ ผมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่น่าจะยื่นไปประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ บวกกับเอริกกาเซียนะครับ ความคิดผมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะเป็น ดีลที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ในดีลนี้ครับ แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็จะต่อสัญญาทีมต่อไปครับ เชื่อผมครับ ลองดูครับ นี่คือข่าววงในครับ ผมจะเล่าให้แฟนแฟนๆทุกคนฟังนะครับ ถ้าผมรู้ข่าวอะไรมาอัปเดตข่าวอะไรมาใหม่ๆ ผมจะรีบมาอัปเดตให้แฟนๆฟังเป็น เป็นคนแรกนะครับ ผมตั้งใจทำให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ก็ไขข้อสงสัยข้อนี้กับแฟนๆฟังนะครับ ในเรื่องดีลลีโอเนลเมสซี่เนี่ยครับ สุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆกดติดตามครับ กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้นะครับ เอ่อวันนี้ผมโอเรือใบครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบที่รักครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ